หกร้อยเจ็ดร้อยอ่ะ
บ้านกู
เดี๋ยวกูเอามาเอง
ตบต่อย
โบโบเหรอโบโบเหรอ
อ้าวโหย
ตัวลงไม่มีไม่พอตัวเวทก็ไม่มีจับแม่ผมกับพ่อมึงอ่ะจนกดต้องเรียนไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย อะไรของมันวะปิดก่อนนะเหี้ย
อะไรวะไอ้เหี้ยคนฟิลิปปินส์
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวทีมเดิมทีมเดิม
ใช่เหรอดูแล้วเหรอ
ทีมเดิม
เออทีมเดิม
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เด็กแม่ง
ลด damage ลด damage
วิ่งบอกได้เลยสัตว์
อุ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
อุ้ย
ไอ้เหี้ยหายหมดตีไอ้สัตว์ เราจอจีนนะโอเคมาละ
อะไรออมอะไร
อ๋อจีนอยู่ได้ป่ะเขาอยู่ป่ะอ๋อตัวไม่อยู่
อะไรของมึงอะไร
อ๋อ อ๋ออ๋อ
อะไรอะไร
ถ้าผิดที่ไหนว่าด่ากูเฮ้ยเว้ยควายเฮียสัตว์ไอ้เฮีย
ออมกูน่าจะดูอารมณ์อ้วน
กูจะปากแม่งไอ้เฮีย
อ้วนดีอ่ะอ้วน
เฮียพูดพูดไม่เข้าหูแล้วกระจุกเข้าปากไอ้เฮีย
เฮ้ย เฮีย บอลดับบิวมาแล้วพร้อมอ่ะ
ได้ใช้แกะเล็กจังเลย
โดนคือตายอ่ะตรงนี้ดีกว่า
โดนเท่ากับตาย
โดน
ยก
อุ้ย
อุ้ย
เยอะว่ะ
อุ้ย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 
ให้เดี๋ยวให้
เยอะกว่าเยอะกว่าเยอะกว่ามัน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 เยอะกว่า
อุ้ยอุ้ยแม่แม่มึงอะ
มันเยอะกว่ามันเยอะกว่า
มันเยอะกว่ามันเยอะกว่า
ไอ้เหี้ยเนี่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 ย
เอาดาไม่อยู่ไอ้เหี้ยดาเลยไม่อยู่
เฮ้ย
ฆ่ากูไม่ได้หรอก
แปด
ป่วยกูเสียมันเลย ลืมดูไอ้เหี้ยทำเลยไม่มา
เว้ย
มีใครอีกนะเอสโออีกนายปะ อ่ะเรียบร้อยโดนดาวกูตบ
มีละมุดแฟดอะอะมีละมุดแฟด เหี้ยต้องเดินเหี้ยเหี้ยเอาดิเหี้ยลูฟีซีคลิป เฮ้ยเอาวะ
อุ้ย
เหี้ยตบเหี้ยไอ้ดาตบจัด
ดักตบหน้าบ้านเลยอ่ะบอกเลย
อืม
อุ้ย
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 อุ้ยบาเรียเลย โลอีกทีหนึ่ง
บอกแล้วเป็นไงคอม มึงดูคอมโบเรามึงดูคอมโบเรา
แม่คอมโบจัดนะ เหี้ยโบจัดโบจัด
มึงดูคอมโบ มึงดูอยู่ปะเนี่ย
ดูอยู่กูดูอยู่ยังเห็นเต็มตากูเลยสัตว์
สองก่อนเลยสองก่อน
มันจะได้
เดรกไหมเดรก
โอ้ยเหี้ยอะไรเดินผ่านทาง ไปล่าง
เรากูทำ
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ยโล มอนทา
มันตะละเก้
เฮียกูเล่นเลยโบฟิกบ่อยสัตว์
มันตะละเก้
เฮ้ยอะไร
เออ
ได้ยินเสียง
ได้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 
ได้ใช่ไหมโอเค
ถ้าอยากรู้คำตอบดีๆไปดูรีเพย์
โอเคไอ้เหี้ย
พูดอย่างงี้อ่ะ
เฮ้ย
มาดิเอาเอาเพื่อนมาอ๋อเพื่อนมามึงไม่ดูอ่ะไอ้ควายโอ้
คิงมา อ่ามึงเห็น ลืมดูไอ้เหี้ย เฮ้ยคิงมาจับมือหน่อย
มา
แล้วมันพูดมาแล้วเกม
คิงมาจับมือหน่อย เอ้ยไม่ได้ถามมา
สวย
โอ้ยมันตะละเก
ในหน้าตกทะเล
บังบังหน่อยบังบังบังเฮ้ยมันมันบังไม่ได้
มันตะละเก มันตะละเกมันมันยิงทะลุอ่ะมันยิงทะลุอ่ะ มันยิงทะลุไอ้เหี้ยมันยิงทะลุไอ้สัตว์
กลางก็
ไอ้เหี้ยเซน่ามันเอามาแก้กูหรือเปล่ามันยิงทะลุกู
<laughs>
มีบอร์ด
ไม่มีหรอกมีมันรู้แล้ว โดน กูอะ
เออนี่คือ อย่าห้าวดิ
ไอ้ปั๊บ
ออม
โอ้ยกระตุกอีกแล้ว
เฮียเวลากูหมดอะ
อย่าห้าวดิสัตว์
โลให้
คอมมันกระตุก
สวยโล่
ปั๊บโชคดี
เอาเรา
กระตุก
เราตายเลย
ปั๊บไม่โชคดีนะปั๊บ ไอ้ควายเอ้ยไม่น่าช่วยเลยไอ้เฮีย น่าปล่อยตายหาต้นตีน
ไอ้เอาหมดเลย ออก
พูดหน่อย
เฮ้ยเอาไอ้เอากูเพิ่งเห็นรูนมึงเฮียอะไรเนี่ย
ตัดออก
ฮะกูรู้เลยมา
กูก็นึกว่ามันจะเล่นสายตีโอ้อะไรวะ
ไอ้ตากูเห็นรูดิเฮียไอ้เฮียเนี่ย
<laughs>
ดีไหมมึง
โดนเนี่ย โดน
โดน โลให้
สเปรย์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 กูสเปรย์ตีอยู่
ซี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 ทางป้อมอยู่อ้อกูเจ็บ
เอา กูเอามา
หนามันหนามันหนา
ตีแลมบอสข้างในป้อมมันเฮียกูจะเหลือเชื่อ
แม่ได้เลยสัตว์กูไม่เห็นรู
มันหนามันหนา
เอากูมีแต่ออมมา
นกูส้นตีน
ปลาโดนได้หมด
แล้วกูไปเอารูนอะไรมาวะเนี่ยไอ้เฮียเลยต้นโปเฮียเนี่ย
อ๋อถ้ามันมาปลาโดนกูแปดเลย
อ่ะ
กูพูดแล้ว
โอ้ย
กูเจอเฮีย
ทิ้งมา
เทเทค
ไปตีป้อมมันเลยเฮ้ยไอ้เฮียเซนหน้า
เอา
ปะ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  ปะปะ
โอ้ย
ปะปะ
เกมกูอยากได้อีด้วยเกมกูอยากได้ด้วย
ไปเทพอดเทพอดเทพอด
เทเลเทเล
นี่นี่เอาเอาปั๊บ
คิงมาจับมือหน่อย
โอ้ยโอ้ยไม่ได้เดินไม่ได้เดิน
คิงมาจับมือหน่อย
ไม่ได้เดิน
เดี๋ยวกูต่อยไปดิสัตว์
ที่ถอดกู
หัวโลนงี้ใช้หมัดด้วยใช่เลยนี่มันชัดชัด
กูโดนทีมโลกคอมโบไปดิเฮีย
อย่างเดียวอะเฮ้ย
ใครมา
เฮ้ยเฮียเอาแล้วกูอ่ะเฮ้ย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 สเปมสี่สเปมสี่สเปมสี่
ไอ้ป๊าบเชดโบ อย่ามาทำกู
งำไปไปช่วยเขา
โอ้ย
โอ้
เฮ้ย
ทำอะไรอ่ะออมทำอะไรอ่ะ
โดยเก่งโค้ง
โอ้
เอามึงไม่ไม่ตกกูไม่ตกสักคอมเล็กๆอ่ะ
เออกูได้แผลป้อมไอ้เหี้ยเลยกูลืมนี่ว่ะตี
ตีธรรมดา
ตี
เออ
เฮ้ยไม่โดน เฮ้ยมึงห้ามวะโอเค
เฮ้ยใจเย็นทำไมแค่ยิงยิงจะเอาสแต็ก
เหี้ย ร้อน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 
มาดิ
โอ้ให้
โอเค
ไอ้ปั๊บไอ้นายหี
ช่วยมันอ่ะไอ้เหี้ยไม่ตายเฉยอ่ะ
อื้อ โอ้ กูไม่น่าเลยเฮียแม่งเหมือนเหตุการณ์ดังเปสัตว์
กูกู กูโอ้โหเหี้ยฮิวอย่างเยอะไอ้สัตว์นามิเหี้ย
โอ้ย
โอ้คอมกระตุก
ดาเลียสกูช่วยอยู่
กูให้กูโลให้เลโปซิกเลโปซิกเทไปเอา
เดี๋ยวกูทิ้งโลอยู่กูโลอยู่กันกูโลอยู่เหมือนกันกูโลอยู่เหมือนกันกูโลอยู่เหมือนกันดับเบิลโลดับเบิลโล
ไม่ตอบ
เอากูวิ่ง
ไม่ถึงพอ
ไม่ไหวอ่ะไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ยมันกระแทกโลไอ้เหี้ย
ได้เปิดโบกู
หลับเหี้ยเฮ้ยกลับบ้านดิ
เหี้ย
เปิดหน้ามันกันปะ
น่าได้
อ่ะติด
โดด
โลแม่งไอ้เหี้ย
เอาให้โดนดิเอาให้โดน
เฮ้ยหลบเฮ้ยจับมือหน่อยจับมือหน่อยเฮ้ย ชิบหายละ
จับมือได้
ไม่ไม่กูกดบิวเลย
ขอมือ หน่อย
ตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดา
เด้ไปไหนมึง
ยก
แฟด
โอ้ยแปด
อุ้ยสเปมตี
เฮ้ย
โอ้มันพูดได้
เออไอทอกไอทอกไอเนี่ยไอทอกเนี่ย
โลให้ โลให้
ถอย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 
เฮ้ย โล
ไม่ไหวแล้ว
เอาป่ะเอาป่ะ
เฮ้ยจับมือหน่อย จับมือหน่อยอ่ะ
ไป
ขอจับมือหน่อยอ่ะ มึงมามาเลยไอ้เหี้ย
ตกสาม
อุ้ยตาม
เฮ้ยเฮ้ยสวย
เฮ้ยไอเรียเฮ้ย
เฮ้ยสวย
เอาวะ
อุ้ยอุ้ย
ยังไง
เหี้ยไปเอกไป
ยก โป๊ะมาดิ
โอ้
มาดิ โอ้ยโดนทอนโดนทอนสับหัว
กูสวนไปเหี้ยได้กูสวนได้
โอ้ยยืนนี่ไงมึงยืนนี่ไงมึง โล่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  บิดนี่มาบิด
พัตตีหมดพัตตีหมด
หายแล้วชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
เดินหน้าไซกูตาย
ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว
พี่วะ
ปั๊บ อย่ายุ่งกับเพื่อนกู
โอ้ย
ไอ้ปั๊บจับมือหน่อยไม่มีไม่มีจับมือ
เฮ้ยเซน่าฟรีจัด
ไป มาละมาละ
โอเค
โอ้
ช่วยช่วย
ไม่ต้องละ
ได้เลยยกเอ้ยยก
น้อย
ยกสองเซน่าเซน่า
ต่อ สวย
ไป
เอาดิ
หน้าตาย
เฮ้ยจับมือหน่อย
สเปซสี่ไม่ได้เลย
เอาไอ้ทอกเอาไอ้ทอก
ไปดิ เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ
พยายามอยู่
ช่วยกูช่วยกูช่วยกูช่วย
ช่วยโย
ช่วย
กูช่วยกู
ช่วยโยช่วยโยช่วยโย
กู ช่วยกูเร็ว ไอ้ดาโลให้
ช่วยโย
โล
ช่วยโย
โดนทอนโดนเหี้ยไอ้หนาเนี่ยเฮ้ย
สกิล E ไม่มี damage
เกมใจเย็นนะเว้ยเกมใจเย็นนะเว้ย
กับแชมเปี้ยน
เกมเกมใจเย็นนะเว้ยเกมเกม
ไอ้สัตว์เอ้ยเดี๋ยวกู
เฮ้ย
เกม
เอง
ลงเลยลงเลยลง
ไปเกม
เฮ้ย
เลยลงเลยเว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เก็บหมดเก็บหมดเก็บหมด่
ไอ้โง
มันเก็บหมดเลย
ใช่ ใช่มันเก็บหมดเลย่เหี้ย
ไอ้โง ทำเหี้ยมึง
ไอ้ยี่นี่มันพากูตายมันทำท่าจะเอาอ่ะไอ้เหี้ยกลัวความผิดมันไหนแต่คนถ้ามันไม่ทำท่าจะเอากูไม่เอา
กูโดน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 
เฮ้ยโอ้โหแม่งมาไอ้เหี้ยแม่ง
วอยอ่ะ
มันโล่
ไอ้
อ้า
ไอ้เหี้ยมันวินวอล
โอเค
เดี๋ยวมันรู้ละ
อ๋อ สี่ธรรมดา
เออมันตีมันเออตีมันเออตีมัน
เฮ้ย
เฮ้ยเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาเอา
เอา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 เดี๋ยวดิ
เอา เอาแฟดเลย
แปด
อุ้ยไม่ดูไม่เอาไอ้แบบ
จับมือหน่อย
เดี๋ยวเข้าจะมาต่อวะเฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมมีคนเดินเปิดวะทำไมมีคนเดินเปิดวะ
โอเค
ตัวมันตัวมันตัวมัน
อ้าแพ้อะไรเฮีย
สวย
ให้กูตัดตัวหนึ่งให้กูตัดตัวหนึ่งให้กูตัดตัดที่นี่ก็ได้
แพ้เลยเฮ้ยไงใส่ยังก่อนไอ้ดาไอ้ดาไอ้ดายังไงเฮ้ย
โอ้ยเยโยเยโย
เอาดิเฮ้ยไอ้ดาดาเก็บตี้เฮีย
ไป
เฮ้ย โอ้มันยังเลือดมันยังเลือดโอ้มันยังเฮียนะไอ้สัตว์
ตัดเลือดออกบ้างไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ยแต่เลือดมีแม่งเอาอยู่เอาไม่อยู่อะ
เล่นก็มีเฮียแต่เล่นกูก็มีนะเว้ยไม่ใช่ไม่มี
เอาไอ้นี่ตะโมเคน
ถอกบ้านแล้วหลังเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวพี่ผมช่วย
ไอ้เหี้ยตัดเลือดกูก็มีเนี่ยมึงเห็นไหมเนี่ยไอ้เหี้ยตัดเลือดกูก็มีแม่งดูดเลือดหกร้อยเจ็ดร้อยอ่ะพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยพ่อมึงอ่ะไอ้เหี้ยตัดเลือดกูก็มีไอ้
พ่อมึงไง
ไปบ้านกูไปบ้านกู
เหี้ยคุยดูดเลือดหกร้อยเจ็ดร้อยอ่ะ
บ้านกู
เดี๋ยวกูเอามันเอง แค่นั้นแหละ
ไอ้ดาเฮีย
ฆ่ามัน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 
ตบต่อย
โบโบเหรอโบโบเหรอ ไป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 โดดโดดไป
แปด ไป
กูโคตรแรงเลยเฮีย
ยกแม่งไอ้เหี้ย
นี่นี่โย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยกยกยกอีกยกอีก
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
รอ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 
ยก
ครับครับ
รอกูไม่เลยเลยไอ้แป้งเอ้ย
พันสามพันสามตับพันสาม
ยก อุ้ยเหี้ยพ่อมันมาพ่อมันมาไอ้โดนไอ้โดนพ่อมันมา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย รอมัน
กูมาแล้วกูมาแล้ว
เอาเอาพ่อมันเอาพ่อมันเอาพ่อมัน
โอ้ยโอ้ยพ่อมันตีกู
เนี่ยดูเลือด
พ่อมึงไงเหี้ยดูเลือดอีกอ่ะ
อ้อนอน
สับไม่ได้ว้า ตัวลงไม่มีไม่พอตัวเวทก็ไม่มีจับแม่ผมกับพ่อมึงอ่ะจนกดตั้งเรียนไอ้เหี้ยกระจอกไอ้เหี้ย ยังไม่จบยังไม่จบยังไม่จบ เจ้าโอ้ตัวเราเป้าไอ้เหี้ยตัวเหี้ยนี่ทำเหี้ยไม่ได้เลยหรอเจ้าโอ้อะ
หมื่นหมื่นกว่าละหมื่นกว่าละ
เดี๋ยวกูดูหาเซน่า
โอเคเจน
โอ้ยโดนยกโดนยก
เฮ้ยเข้าไป
โดนยก
ไม่ได้ไม่ได้
โอเคเจน
โดนยกเหี้ย
ได้ได้
ควยกูโดดไปกูเจอเซน่ากูโดนเฮียแม่งเสียคิว
เฮ้ย
เอา
เฮ้ยโลโล จ้า
โลอะไร
เออโลโอ้
โล โดนได้ไงวะ
โอเคโตอุ้ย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 
โอ้ย
ไม่ได้เดิน
โอ้ยขโมยจะตาย
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเนี่ยแต่ของจริงครับไม่มีไม่มีไม่มีแค่อะไร
แถมมาเลยเยอะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
อะไรของมันวะปิดก่อนนะเนี่ย
อะไรวะไอ้เหี้ยโคตรฟิลิปปินส์
ตัวเดิมปะ
ไปดูกันไม่ได้จับชื่อ
อะไรฝั่งนู้นเหรอ
เออฝั่งนู้นอะ
เออ
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวทีมเดิมทีมเดิม
ใช่เหรอดูเหรอ
ทีมเดิม
เออทีมเดิม ไม่เป็นไอดีเหรอ
ไอเลมัสกับเซน่าไอเลมัสกับเซน่าไม่ใช่ตีนี้ นามินามิยาโซแล้วก็อาร์ทอก
ปักหวดไปนี่กัน
เฮ้ย
หนาวอยู่สี่ด้ง
ที่บอลนะที่บอลนะ
อืม
สวย
ได้ไหม
เฮ้ยสวย จวง
สวย
ตายให้
เราเป็นเฟดิออสอะได้ต่อเลย จวงแล้วเราเป็นไซออนอะได้ต่อด้วยจวง
โอ้ยมาดิ
สวย
เอาไฟเลยดีอ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่ได้แค่คลิปโอเค
เดี๋ยวกูแปะเราคลิปในแท็ก
ไอ้นี่โง่
โอ้แค่อาร์ทอกอะ
ฟิลิปปินส์ไม่ชอบใช้คำว่าโบโบกัน
อ้าว
แปด
อืมกลับไปเพื่อนมึงอะ
อ้าวมันก็ตาย
รอกันดีรอฮันเจโคสเวนะใช่ใช่คิวกูอะโทษทีว่ะเอาเอากูได้
พอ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 
กินแฟต
อ่าอะไรมึงเนี่ย
ตายจะไหวเหี้ยตัวมันยาวอ่ะจริงวะ
สวย
มาแล้ว
ล็อกขา
ออลดีมา
สวย ตัน
โอ้
สวย ตกกระตุกไม่หยุดั
ไม่ได้คร บ
ได้ครับผม
ผมผมผมเจ็บ
โอ้ยพี่ผมเจ็บ
อะไรวะเฮ้ย
ให้ตายก็ไม่เล่น
ตายกูได้ฮะ ส่วนในล่ะกูน่าชิวๆกินเจียวหมาอย่างเงี้ย
โอ้
โอเคสนุกละ
สอง
โอ้ยเอาเลยวะ
เฮ้ยลองปฏิทาหายข้างหลัง
อะไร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 มึงเอ้าเฮ้ยเอ้าเอากดคิวไม่ได้แย่เหี้ย
เอาเฮ้ย
คิว
โอ้โห
เฮีย
อันเกมตัดอะเมื่อกี้ละ
ไอ้เหี้ยคีย์บอร์ดกูไม่เอาอีกแล้วคีย์บอร์ดกู
มานะกูหมดมานะกูหมด
คีย์บอร์ดกูเล่นอีกแล้ว
ต้องถอยว่ะ
โอ
โอ้
เซตมันไม่ตายเสีย
้
เฮ้ยยังไง
เลยโอ้
อย่านะอย่านะ
เฮ้ย
กูบอกว่าอย่า
จะแปลไม่ไหวแล้วสัตว์โอ้ยอยู่นิ่งนิ่ง
อยู่นิ่งๆเลยมึงกัน
อยู่นิ่งๆไอ้สัตว์ไม่ต้องไอ้เหี้ยเบียร์ไม่ตาย
อืม
เสีย
ไอ้เหี้ยคิวกูเฮ้ยจะแม่ใครไปคีย์บอร์ดให้กูวะไม่ไหวแล้วสัตว์
ไม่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 
เดี๋ยวแปะเนี่ยมัน
ได้
ไอ้ย่าแม่งแม่งเวทปากกูเรื่อยๆเลยเฮียเซต
ใช่ไหม เอ้าไปตัดที่น่ะ
อ่ะอ่ะ
กูมาหลัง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 
นายแม่งโอเคไม่ต้องกูว่าพี่นี่กากเกินไอ้เหี้ยแม่งเอาลุยกระเดียนมาปัญญาอ่อนไอ้เหี้ย
เออ
เว้ย
โอ้ยเดินไม่ออก
ปอมแรกปอมแรกเว้ย
เย้เดี๋ยวเท้าเว้ยอุ้ยควายกู
มุดต่อไป
ทำไรเอาเอ้า
เฮ้ยมีถ่ายเอาไม่ถ่าย
เอาเว้ย
ออม
บอกกู
ไม่มึงทำไรมึงอะไปทำไรมึงอะมึง
ออม
เอาอย่าสู้อ่ะโอ้จะ
อะ
ออมออม
สู้เฮ้ย เฮ้ยวิ่ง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 
ออมเดี๋ยวไปโนซีเกต
ตายอยู่ดี เอ้ามาสหาแฟดไปแล้ว
เห็นไหมเขาเรียกว่าซื้อตีจินฟรี
เว้ยเกือบตายเฮียปีเฮียแบบถีบเลย
โอ้ยเหี้ย
โอ้ มึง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 
ตาย
หมดคำจะพูดเลยเหรอ
ตัน ตายโอ้ยเฮียผมเป็ด
โอ้ย โรเมตตันอยู่
ปามีด
เฮ้ย
ยกให้สวย ได้เลย
เต้นหายแล้วนะ โอ้ยกูกระตุกว่ะ
โรเมต
กูมากูมากูมา
ตันให้
โป๊สวย
โอ้ยเจ็ด
เอากล่องไป <laughs> มันดูดมันดูดสปอร์ไปอ่ะ
เฮ้ยอ้าว ดูควายมึง
สองวิสองหนึ่ง
โอ้ยโอ้โห
อุ้ยอุ้ยแม่งเมื่อกี้มันเด้งหัวไอ้เหี้ยหัวแตกเฮ้ยเอาไอ้จีน
อุ้ย
กูเดินบังกันนะ มันไม่ทันโดนสโลอยู่
ไอ้จีนโนเฮ้ย
เฮ้ยกูกระตุกไอ้เหี้ยกูกระตุกกูกระตุก
ตัน โป๊ะ
ยิงธรรมดา
เออ อยู่นี่กัน
ปืนกูดีนะตอนเนี้ย
อืม
ได้เลย
อะไรโล่ให้โล่โล่หายแล้วโล่หายแล้ว
โลหายแล้วโลหายแล้ว
สวยเฮ้ยเอาไอ้เหี้ยกดคลิกไอ้เหี้ยกดไม่ได้แย่แต่เลย
งูฮ่าฮ่าฮ่า อ่ะคิวไม่ติด
ไอ้แม่มันเม็ด โล มาตัวไหน
เดี๋ยวไซออนไซออนมาแล้วไซออนมาช่วยแล้ว
อ้า อากาศเลยเหี้ย
เฮียโดดไปโดนเฮีย
โอ้ยไซออนมา เอ้ยโอ้ยอยู่นิ่งนิ่ง
ไอ้เฮียมันเอากู กูเชื่อใจเพื่อนกูเชื่อใจเพื่อนกูเชื่อใจเพื่อน
ไปนะชิบูย่าไปนะ
ไม่ตายหรอก
อติอติลบ นี่ไซออนกำลังสู้กับคูณ
ไอ้แพ้น่าจะอยู่บนอีกเหรอวะ
เอาป้ากัน ห่วงป้อมจัด
เฮ้ยตีของตีของ ไม่ตีไม่ตี ตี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 ของเฮ้ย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 ไม่ตี
มงมงมง <laughs>
มิดสามอ่ะ
สแกนไม่มีนะ
ว่าอะไรมันตีภัตตาคารนักหนาเนี่ย
เฮ้ยเอา W เข้าเราไม่กดกด W ไม่ติดไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ยไอ้สัส
รอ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 
โอ้ยอยู่นิ่งนิ่ง
ตาย เอามันตีใส่มึงเลยเหรออ๋อโอ้โหเฮีย
อติสามตัวอย่างงี้ดีกว่าไอ้เหี้ยใส่กูอะ
มวยมีกี่ตัว
ไอ้เหี้ย เอาวิ่งไปไปตามแผนไหม หนึ่งโดนไปหนึ่ง โป๊ะ
บินบิน
เอ้ยไม่เดินไอ้เหี้ย
กำลังไปกำลัง
มีตายห่าหมดแล้วตอนเนี้ย
นั่นนั่นนั่นไอ้เหี้ยคิดไม่ติดไอ้สัตว์
เอา
ไอ้เหี้ย
โดน อะไรนะ
อ่ะฮะ ใครมีสแกนไหมเอาไม่ได้แบบรอจังเฮ้ย
โอ้ยโดนหมด วู้วู้วู้
อู้
ว้า
อุ้ย เหี้ยเอาดีแม่งโหดจัด
เอาได้ได้ไง
จ้า
เอาดีแม่งโหดจัดเอาดีแม่งโหดจัด
วะ
ตาย
เออ
อะเอ้ย
โอ้
เออ
เอาไอ้ปั๊บ
โดนเป็ดตี
เออ
ไอ้เหี้ย
ยก
เฮีย
ออนอยู่ไหนวะ นี
ยกแม่ง
่
ไม่มีกันเวทไม่มีกันเวทไม่มีกันเวท
ไม่ต้องเดินไอ้เหี้ยไม่ต้องเดินเก่งนักไอ้ต้องแบบต้องเดินไอ้เหี้ยเอาที่เซเว่นดับเบิลยูไม่เห็น
เย่เอาไป
เหี้ยพี่ผูสไลด์แต่ควายสไลด์ เฮ้ยเอ้า
เฮียกูยังจะพูดเลยเหมือนมันอยู่ในพุ่มปะวะ
ไงไงอุ้ยเซเว่นแทงจัดอุ้ยมันโคตรถึกอะเอาดี
โอ้โหเฮียมันไอ้เฮีย
เออถึงมาก
โลให้อะโลให้อะ
อ่ะเอาอีกไงไปตัดเลือด
เดินอยู่เดิน
กลับไปนู้นนะมึงอะ
เอามันมาฆ่ากูนะ
เฮ้ยกูไม่ถึกเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยไอ้กูไอ้เหี้ยมันมันมันกินมัน
เฮ้ยเอาไอ้เหี้ยหายไปวะมาไป
ตบแน่
หมดเลยเย้ยตัวปลอมตัวจริงไม่ยิงหมดเลย
เฮ้ยอย่ายุ่งกับกู
อุ้ย
มันเร่ง skill อย่างเงี้ย
เว้ยในเมจบาร์ที่ผ่านเลยแม่ง
damage ไม่มี
หนึ่งนี้เล่นเวทดีกว่า
อุ๊ย
อุ้ย เด็ก
ไปดีเราถอยฟังให้อะ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
เมจแม่ง
ลด damage ลด damage
อุ้ยขอได้เลยสัตว์
อุ้ยโบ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 
อุ้ย
เฮียหายหมดตีไอ้สัตว์ ไอ้แก๊งไหนสัตว์เว้ยโอเคเอาไปเอากู
โอ้แฟดยิงกูก็ตายแล้วจินอ่ะ
ไงดีครับออน ลุงสู้ออน
โอ้ โดนนักโดน
เอาโดนดักต่อโดนดักต่อชาร์จเต็มกำลัง
ไป
ต่อย ต่อย
ไม่รอดหรอก อะไรไม่รอดดีกว่า
ตัวมันปัญญาอ่อนอะดูดิ โอ้
เอ้ย
<laughs>
สวย เซฟใส่นะ ไปขอโทษ
ออมอะไรไหมออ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 ม
เยอะเยอะ
โอ้ปืนมึงอ่ะเออมึง
เราจากกับดักมึงแล้วเว้ย
ได้นะ
กลางหนึ่ง
เอาปะ
กลางหนึ่งกลางหนึ่งสองสองสองเอาแล้ว
เอ้ยเซตอยู่เนี่ยเอาได้ได้เอาเลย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 
เอาเร็วเอาเร็ว
กันกันเฮียเซต
ได้เลย ไปบังให้เฮ้ย อ้าวมาสหามึง
เห็นแล้ว <laughs>
เอ้ยเอาไอ้เหี้ยคิวไม่ติดแกสัตว์เลย
แฟนดูแฟนดูไปเฮ้ยเฮีย
คิวกูไอ้เหี้ยมาอีกแล้ว
มีดอกไปไหนอ่ะ
เนี่ยเฮ้ย
โอ้เหี้ย เดี๋ยวตื่นข้ออ้างไปเหี้ยกูเหลาให้เดี๋ยวกูเหลาให้อ้าวเดี๋ยวกูเหลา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 
โลให้ เราไล่อยู่ดู
เอ้ย
เอ้ย
อุ้ย
โอ้ยอดี
เอาดีเอาดีเอาดี
ไปจบจบ
จริงๆกูจัดจริงๆกูจัดโอ้ยเอาดี อุ้ย
ดูดีฟาดเลย
โอ้ย โอ้ยสเวนสเวนดุเขาแรงอ่ะไอ้เหี้ยอุ้ย damage แม่งโอ้โหพี่จ๋าแรงมาก
โอ้พี่จ๋าไม่ไหวแล้ว โอ้ดูดกูตีพิมพ์ตีให้กูก่อนโอ้อยากให้กูตายก่อนไหนตัดโอ้มึงตายไอ้เหี้ย
พี่จ๋า